บทที่14บสี่ทส่วนมหาสมัยสุดเอวันเมสุตัตังเอกังสมัยังราวาสังเกตสุิิหารติครับเอราวัตุสามีมากวันมาตาพิกูสังเกนะสติมาจามาเตหิโกฏานีสัเบหิวาลาเตหีทัศนิจารุกันารูยีเทวดายภูมิยีนมสัติปฏิปตาหุติข้ากมันตังจัมนายาภีกุตาจาะอาจารพจสุนังสุทาวาสการิฐันัเทียว เอวานังเอตวเสยัญโกภวาสกิยาราติคาพิลาภุสินิมาหามณีมาหัตตาพิขุสังเกนะสัตติมาจามาติพิขุตาติสาเพวาาหเตทัศายิจารองกาตุยเทวตาเยมุญญนาสัตยิกฏิปตาโันติภวันตังทัศนายพิขุสักจายานุนามายามิเยนาภวาเณนุปัสสังกเมยยามาโอปันสังขปินตวะภวะโตสัติปัญเจงคาคาถาเาสยามาติอาตาโตา เทวัตาเสยทาปีนามาภะราวาบริโสสัมัญิตรังวาภังปัสสาะริยะปัสสาริตังวาปังสมิเชยรยาเอวาเมวาสุทาวาเชโสเทเวโสอันตราไิตาปะวโตปุนาโตภาโตาสุัตาสุตาเทวตาปวตาอภิวาเทตวาเอกามาตาทุเอกามตาหิตานุยกาเทวตาปาวโตทันติเยีมังคาตาปัสสีมาหะสมมยปาวานาสมินเทวะกายยาสัมมคตาอานาคาธมหอิมัง ธมสมัญทาิตานวาอปาาจิตาตอัทตาโกอปาลวาภาโตสัีมังคังอาิตาลภพัวมะตหนสุจิตังตโนโจามังคังสุักันาิตาเหตาวนริยานินัันติมันติตาติอาทโกอปาลวตาภาโตสัีังคังอาลิตาจวนีังเจตวานิิังเนิิลัง โอหะจามีชาเตจาราติจูทามิมาลาจาวูมาตาสุทาตาสุสุนาติยะนาโคอับปาลาเทวตาภะวะโตสันติมังคตาหะราสีเยเกตีพุทังสังนังคาตาสีนาเตคามิชาติอัปายาภูมิปายามนุสสะเทหังเทวะกายังปะลิปุริสันติเกนาโคปะวะพิกวมาเตศีเยภูมิเยนา ทเขเวทัสสัสุโลกาาตููเทวตาสันนิปฏิปตาหุนติตาท่ากตังทางนายากที่กุศกจจายปิเตภิกเวอเหสุอัตินามทานังนะโตตัมามมบุตานะเามีวัตานังอิตารามายวะเทวตาสันยิปฏิปตาให้สุขเืยอยาทับในห้งอิตาระฮิยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคตามาณานตัวขสัมห่ธรมปุทาเทมวัฏฐานังอิตารามายวะเทวตาสันนิปฏิปตาภระวิสันติเสยาว ยะครับย่ห้าอยต่ละยีที่กีซามีปิเวเทวะกายานามานีกีสามีพี่เขเวเทวะกายานามานีเทวีที่สามีพี่เขเวเทวะกายานามานีตังสุธาสาซาลูกังวาสิคาโรธาพาสิสามีดีเอวามันติโคเตรปิโกภาโตภาจโซโซมาวะเอตาโมชา สีโลกามานุกัสสามิยะธาภูมาตาสิกิตาเยสิตาคีขัมภะลังบาหิกิตาตัคามิหิตาโพธุเสหามาสหารินาโอมาหัสสิสามุโนตตาตาสาสุทาวิปัสสนะนาวิลาบินโยปัญจะเจนะไอฆาวานิกาเทอดามิตาตอมันตาญุสท้าท้าวจิสันิละเตเทวกายาทิมกันตาเทวิกานะธามิโวเตจานาตาปามากาลุพุสุวะพุทธสัสสานันเตตามโตลาหุญานังอมมนุสา นาท้าสานังอาภิเกษตามัทคุสหัสสหัสตาสัตตาลิงสัตตังเอกสหัสสนังอมนุสานัมมัทธสุอาภิเกนามัทคุติสหัสสัมภะ ภูผ้าหู้ตันจาราพังอปิญญาญาบอพิมาณาเจ้กุมาจะโตมันจะีสัทธาสวัคคีนาราเตนีวะขายาปิญญาเตนีวิศาลานาิวเยโบหังกิติสามีกีลาเีอนุภูปัสสัสตาสัทธาสวัจากลุมมานจมีดาวเทวายอีกที่มันโตี่ดๆมันโตมนหน้ามันโตยศสานีโนโมท่ามนาพี่กับมูนีกูนางธามีกีมานามสัทธาสัมวัคคีนาราตนวะขายีปิมันโตนีวิศาลานาเทวะตยโวหังกิรีสามีกีรานีอนุีัสสกัสตาสัทธาีัม โตที่ถ่มันโตวันนั้ามันโตยาทมีนมอถ้ามานาพี่กับมูนี้กูนังสำมีเทวนาถเอเตเตโซนัสตาฮัสา่นัตาวันนีโนอีนี่มันโตที่ถึงมันโตวันนั้ามันโตยาทมีนมอถ้ามานาพี่กับมูนี้กูนังสำมีเทวนาเวสัมิจาจาาตาญาฆานาาตาวันนีโนอีี่มันโตชส้ถีมันโตน้มันโตยาทำมีนมอถ้ามานาพี่กับมูนี้กูนังสำมีเทวนาถบุมีโลราไกยโกเวโพราซา มี่เวสานังปิญโยนังสัตตาสังสังยาคขานังปิยโกปาสัตติุมิโลลาสัโกทายมิตรวนังโวเรวัจัิสังกาตตาลาโตกัสัติคันทาานังทิปิมาลาชายาสันโยปุณฑะปีาซาวอินนะนามาหาปัญาอิจิมันโตชิติมันโตวันนัมันโตยาสานนิโนมทมานาพิฆมโมยิกุนังสมมิเตวนัง ท่าขีนอจารย์สร้างราชามีหลวงโทปัสสะสติคุมพันธนัอธิบติมหลังชายยาสังบุญจารีทัสาภาวินท่นนมาภาราอีที่มันโตชีถึงมันโตนะมันโตยาสันีนมโมทัมานาพิฆามุพ่คุนนางสมีเจวานังวาจีมันจะร์สร้างราชามีโลภะาโปัสสะตินาคานังอธิปติมัาหลัชายยโตบุญาีทัสสาภาวินท่านนามาทำภาราอีที่มันโตชีถึงมันโตนะมันโตยาสันีนมโมทัมานาพิฆามุพ่คุณนางสมีเวานังอตาราจาทีรัางราชากุเอล ตถาปัสสะสัทธิงยังขอนฤปฏิมาราชายัสสะวิโภปุญญังปิธัมมะวะอินทธะนังมะมหาสาลายะยี่มันโตที่ติมันโตวะนะมันโตยัสสะวิโนมุตธะมะนาจึงกัมมุญีผู้นางทําอีเดียวมานามโพลิมันสังฆะตะวาโททานกีนีนาวิรุณะโกปะสีมีนาวิรุภะโพโพเวโลอุตาลังกีสังจตานะลောเถมหาราชาสัมหันตาจันโอโลที่สาธะนารามะนาอะทันโกวะเนกะปิละวันทเวเกสง มายาไีโนทัสสะภูวัญ迦尼迦萨ธามายาภูเินโทเวเทนโทวิภูจามิโกโตส萨ะจันทะโนกาเมสโตจักรินุมันโทยิมันโทจัปปานโนโอปาวันโยจักเทวสุโตจามาตาลิจิตาเส่งโนจามทัปโวนาโรลชาสโนุสะโาภูวันจัาสิโคเทวะทิมารุสิยะวาจัสสะเอเตจันเยจาราชโนกันนาภา萨ะลาสุปีโมทมานาภิกขามุขิภุนัชมิปิวนังอะราภูนาภาสานาคาเวสลาหะ ตันจักากรรมพราสาตารอาอัูปุปายาคัสหายาติคียามุนาทัตตะตาคาปุนาคันยัสสีนโนอิลาวโนมานาทโทโสปัสสะมิริวันังเยนาทาราเชสหาสาหลาลติทิพาทิสาปะคีวิสุภาจากุเอหายัาตเตมานาชาปตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสานามอภายันตธา นาคาลาสานามาสีสุปันนาโตกิมหามะคะสีพุทโธสัญหานีวจารีอุปาวะหายันตานาคาสุปันนาสรังังมะตังคูปุทังสีตาวัชิราหันเถนะสุเมืทางสุราคีตาพาตโลวะสาวัเสตยีมันโตยัสสติโนกาลกังชังสมาสุลาตานวเบกันสาวีปจิตินุติจ่าภาเฮลโทนามุคีสหัสตา พาลิโกตานัสัมีริโลนามาคัสในดวาพาลิเนาังโกมาธามุปาคามุสามาโยธานิทัเติุนัสมีิิวันังพอจาเทวาปะวิจารเทโชโยตถาคามุนิธมุนินเทวะทศโจายาสาสาห์ีตากณงกอิกะคูเาวายาสัจุโนทาพตะทะกตะพีนันตะวันอินโยยิ่มันโตยิิมันโตวันนั้ันโตยาสัมโนมาทามนาพิคามุนิกุนังสมมิจิวนัง จาข้ามาจาทุกมียามาดานทางโสมานีสัเทวาจนวะภูโูณังยิทามสิยาพุตันิสัตถวาสิยามาภูณัยทานะคาติโูลายิทวาภูมันทวาหะกาวาสุนามสโเททอสะโภรคาปรินทตาเสเตสะทาการยาสภีนันตมณีน้อยเทมโตี่เทมโตมณนโตยัสตมณีนอโมเทมานาพิกระมุนที่คุณังสนมิทิวานาตัปุธาภูเดวัจลาวะคี ข้าลิวาอิตากาจารโชาจาอุมาภูาสินินะนาธรรมาตะจาอานิจจักสุรรยังยิลาภูอาภูวาสังยิฟินโท้สเตนะถาขยญสัเพนานต่ว่นิโนที่มันโตที่ติมันตนงมันโตยาสนิโนมาทันาปีกามุนิคุนังสเทวนาสัมมนามสัมมนามนุษมนุสุธมาบาุกิกาอะคูอาคูมันโอตะศิกาตะภูายโยวันเจจารยเทวันสีหปะลคหปาูเทวันเยสสานิโนทาเซตทา ตาทากายาสัพพีนังตัมนีนโนยเทยมโตทเทกิมโตว,วนาวมันโตยาสาันพีโนม,มัทามานาพิการมุพิภูนังสามีเทวนังโสก,กากะลุมฮาลุนาอากูเวคานสา,าสาสะหาโอตุตาตาแขงปามโมคขาอากูเทวาวิสาคานสาสะทามิตาฮาคาชา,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 าหิสักาจายาสานีโน ธาน,นายังอาคาปจัจจาาาาาาาุโนโตจิสักภวิสติตาเสติทางสัทากัญชาสัพพินังนังตวันิโมอิทิวันโตชิติวันโตมันังวันโตยะสัตติลงโมทัตมนาอธิกรรมูยิขุนังสัมมิกิวานาเคมียาตุสีจะตายามา กันถากาจายสัสิโนสัพจิตากาลามาเซทาโชตินามาจาอสวานิมาลาติโนอาโคอาทาโคปาลามิตาทัสเติทัสธากายาสัพพีนันตะวนิโนอิมันโตชิติมันโตวันละมันโตอย่างสันติลงมรธาหมนาสิกะมุขิกูนังเสนมิเตวานังทาธิเตเทวานิกายาสัพพีนันตะวนิโนนามันวายนา อาทันตุนเยจันเยดาวสิสาสหะปาวุธาชาติมังคีลังโอกาตินนามาสาสาวังท่าเกโมพาตาลังนาคังจันดาวังอสีตาติตังสุภาพมาปะรามาโตจัปุตาอิทิมาโตสาฮาสัตถุมาโลติโซจ่าโซภะท้าสมีติวันังสาสัพหามโลกานังมหาพามาพิตริถัดติอุปาปโนทิเตมันโตพิสมารายโยยสังวิโส นาเทสานิสราภูปัญจกามังสาปฏิโนเตสัจมาฉาโตอาคาอาลิโตปนิวาริโตเตสัเพิอภิกเทสิเทธิเวสัพหามังคีมาเสนาภิกามีปัญหาขณะสมาธิยังเอตาหันาทามันทัธาลาคีนามันทัหวสัมาตาปิวานีรามาูมุติจาระโพจีนาอิจธรรมะเสนกันทาเสนาปิสัยิปานีนาตาลาหันจาตาลังตะวนนา เทลาวังยาาปะบุสังกมิโคท่านายันโตชาวิสุโกตัทธาโกปตุธามาติสังุทธวะสัยยะทาวันติตันจาระพังอภินยาญาวะบังยิมานาจามาตาตัวมาตอยุสัทธาวะงเขสนาเรนาเตมาลเสนาอภิกันตเตวิจารณาธรรมโมเตตาะตาปามาลุสตวะพุทธาสักสนวิตาลัคาหยุปหามุนิสัตถุอนัญโยจำเพวิชีเจตา สังขามาพะยาธิการยศติโนมุทิติสหภูเติสวากาเตชนิสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวรรย์ใหญ่สีฤทิติมาติเตโชชยาสิทิมาหิติมหาคุณาปาลิมิตาปุญญาธิกาลาสัสัมพันตารายานิวัลลมาสัมมาทัศนพะวัตโตลาโตสัมมาสัมพุทธะดาวติธรรมหาบุริสานละคะนาภาเวนะ อาสิตยานุพยัญชนะนลภาเวนาอาทูตาลัสสตามังคลารณภาเวนาชาพันนาลังกียานุภาเวนาเกตุมาลานุภาเวนาทัาสะปารามิตานุภาเวนาท้าสาอุปาปารามิกาลุภาเวีนาทัาสะปารามัทาปารามิตานุภาเวนาสีลาสมาธิปัญญานุภาเวนาพุทธานุภาเวนาธรรมานุภาเวนาสังานุภาเวนาเตชะนุภาเวนาอินทานุภาเวนาพาลานุภาเวนาเยยาธรรมานุ ภาวินาจตุลาสิติสหัสธรรมขันธาลภาวินานบลโลปุตาลาธรรมานุภาวินาอัดขังคีมังคคานุภาวินาอัฏฐานสมาปฏิยานุภาวินาทวิญญาณุภาวินาจตกปุถุจายานานุภาวินาตาสักพลายานานุภาวินาซาพันยุตายานานุภาวินาเมตตาเวนามุติตาวเบียงคานุภาวินา สัพพะปะริตานุภาเวณะรัตนัตาสยามานุภาวนณตัวหังสัพโรการโซขุกาทาวาตุพาโทมานาสุปัญญสัพตินันสันโตสาปนทะยาปิวินาสันโตสัพพะสังกัปาตัวแห่งสัมมิสันตุดิไทราตัวหงหุตัสัวสรมาีเวนะธรรมโตุสัวสานาอากาสาพาตาวานามุเมย์คามาหะกุลาอาาตาเทวตาสาธาตุมเฮนุลักันโต พระวัตุศัพดสกังคาาลัง่าันศูนสมาธิวตาสัสมพระพุทธานพามีนาคาทัทางดที่พระวันดุเตพระวัตุศัพดสังคลัง พระตูสะวตาสัพพะธมนิภาวนะสัตาสุทีพะวันเตพระวตุสามันกลังนะันตูสะวตาสัพพะธมนิภาวนะาติทาสุทีพะวันุเตนาขัยกขะภูตานาประภววารนาปริตาสร้างาวนะหันตวะดีสร้างปันทเวนาขัยัขะูตานาประภาวิวนาปริตาสร้างภาวนะหันตวะรีสร้างปันเวนาขัยกขะภูตานาประภวิวนาปริตาสร้างภาวนะหันตวารีสร้าง บทที่สิบหกปันเถกตักระถาอาทิตยตงนาณัว่าเทมือยะนาปฏิกังค์เคอนาคตังบุคคลไม่ควรทำหนึ่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธาตีตามปายีนันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอนลับไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจโยธรรมังตะถาตัถาวิปัสสติ สร้างหีลังอสร้างกูบาตังวิธาม,ามานุภูเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งทำปฏิบัลไม่งอนเงินไม่คอนแท่ในทำนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นเนืองๆให้ปูกปรมเธออเจวกากิจะมา ตาปังโตชันยาะมะ่นังโดยถึงความเพียงเทียนในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความใจในวันพู้นาฮิโนสังเาราเตนามาสีนีนามาจุนาเพราะความหัดเทียนกับมาจุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงตาโหรัตามาตันทิตังเว คาเทอาไาตัวตีสั้นตัวตีคาเตมุนีตีคามุนีผู้สมบเรี์ย่มเรียบบุคคลผู้ปฏิติอยู่อย่างไม่มีความเพียรไม่เกียงข้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหล้ว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีนแลบทที่สิบเจ็ดันทหาเจวิห์ะพระท่าชาลาธรรมะมหิธรรมะหิลังอนาติตัวตาเรามีความแก่เต็มเป็นธรรมดาจะโล่งความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทำโมมหิพยาที่ทำความหิ เมืาทิตอนาติโตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพน้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณาธรรมโมมะหิมรณาธรรมมะหิมรณามารณานางอานาติโตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพน้นความตายไปไม่ได้สาพเพยิมะหิปิย,ยมิมนาเปยินานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ผลพากจากของนักของ,ของจเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมซา โมกมหิกรรมิกรรมะทายาโทยาธากรรม,มโยนิกรรม,มะพันธุกรรม,มะปฏิสารณะโนนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยงมมังกรรมมังคลิสามีกายานังวาปาปกรรมวตัตสาทายาโททาภวิสาเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นมูลหรือเป็นรเราจะเป็นทญญายาทคือว่าจะต้องได้รัพผ่งพอ,งองกรมนั่นกืดไป เวันาี้ทีอาพินาพเจาวีที่ตังเราทั้งหลายควรพิจารณายอย่างนี้ทุกๆวันเถิด